เพื่อรักษาตัวเองด้วยเลือดของพระเจ้า
โกปี้ดูอะไรลูก
และหลังจากที่ได้เห็นปาฏิหาริย์แห่งเลือดก็ย่อมมีบางคนที่อยากเข้าร่วมลัทธิ Healing Church จึงขยายลัทธิของตัวเองได้อย่างรวดเร็ว
โกปี้
ต่อจากนี้ lore จะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แต่ผมจะพยายามเล่าให้มันเข้าใจง่ายที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ แต่ผมต้องขอให้ทุกคนตั้งใจฟัง สุสานของพระเจ้าหรือที่เราเรียกมันว่า
ดูอะไรวะ
Chalice Dungeon ในเกมนี้เราสามารถเปิด dungeon ได้ 4 dungeon เพราะอย่างนั้นผมจึงคิดว่าในตัว
โกปี้ลูก
lore ของมันเองมันก็ย่อมมี 4 สุสานเช่นเดียวกัน เราทุกคนรู้ว่าสุสานแรกที่พวกเขาเจอก็คือโอโตมารุเพราะผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้ว
เอ๊ะ
และผมก็คิดว่าทางเข้ามันก็น่าจะอยู่ตรงนี้ แต่ในเมื่อรอแลนแยกตัวออกมาจากเบเนเบิร์กพวกเขาคงไม่หน้าด้านกลับไปยุ่งกับสุสานที่โอโตมารุอีก เพราะแบบเนี้ยรอแลนจึงส่งหน่วย Tomb Prospector ไปหาสุสานที่อื่น
สงสัยอะไรของมันวะ
และสุสานที่พวกเขาเจอก็คือเอริงรอแลน และในเวลาใกล้เคียงกันนี้เองที่เดอะควายเจอสุสานอีกสุสานหนึ่งที่มันมีชื่อว่าดิช
โกปี้ลูก
ผมเชื่อว่ารอแลนซ์ต้องการ